หาย 42 ปี แอดพิมพ์จันทร์รักแรกมีลูก 3 ให้สรพงศ์ สำหรับพระเอกเบอร์หนึ่งของเมืองไทยค่ะที่ยุคหนึ่งเนี่ยเคยโด่งดังมากๆสำหรับคุณสรพงษ์ชาตรี ถ้าพูดถึงการวางตัวในวงการค่ะบอกเลยว่าคุณสรพงษ์เนี่ยวางตัวได้ดีมากทั้งเรื่องวินัยความตรงต่อเวลาความใจกว้างสนับสนุนรุ่นพี่รุ่นน้องความกตัญญูกตเวทีและไม่เคยมีเรื่องกับใครทั้งเพื่อนดาราผู้สร้างผู้กำกับสื่อต่างๆเนี่ยก็ต่างรักใคร่กันทุกคน และในอดีตค่ะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าคุณสรพงษ์นั้นเคยมีแฟนมาก่อนนั่นคือคุณพิมพ์จันทร์ ใจวงศ์ซึ่งทั้งคู่เนี่ยพบรักกันกลางกองถ่ายในเรื่องฝนเสน่หา ซึ่งตอนนั้นค่ะคุณพิมพ์จันทร์นั้นเป็นแอร์โฮสเตสทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกับคุณสรพงษ์ในขณะที่คุณสรพงษ์เองค่ะก็ต้องถ่ายหนังทั้งวันทั้งคืนตลอดปีจึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยต้องเลิกรากันไปนั่นเองล่ะค่ะแต่ความรักของทั้งคู่ค่ะก็ก่อให้เกิดลูกถึง3คน นั่นก็คือคุณเอิงพิษสุทินีคุณเอมพิสรุตและคุณอ้ามพิธกฤษนั่นเองล่ะค่ะเรียกได้ว่าทั้ง3คนเนี่ยหน้าตาดีไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่เลยทีเดียว